พ่อ เมื่อเช้าลืมบอก เมื่อวานเนี่ยมีวัวเป็นสัตว์อยู่ตัวนึงอ่ะ อีจันน่ะเรียกหมอมาดูให้หน่อยสิ
อ้าวจานเป็นสัตว์เดี๋ยวโทรหาหมอให้เด้อ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับหมอตายใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
ครับครับ ตัวเป็นสัตว์ที่ของลุงเยี่ยมอะครับจะให้หมอมาผสมหน่อย
อ๋อครับลุงเยี่ยมครับได้ครับลุง
ครับครับ
อ๋อ
กี่โมงครับ
เดี๋ยวไปนะครับลุงประมาณ8 โมงนะครับ
ครับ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 เดี๋ยวผมจะผูกวัวคอย
ครับผมครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ ลุงเยี่ยมสวัสดีครับอ๋อวัวเป็นสัตว์
สวัสดีครับสวัสดีครับมาดูวัว ประสาทเลย
แต่วัวลุงเยี่ยมเป็นอเมริกันบราหมันนะครับ
ครับครับเดี๋ยวดูแต่มันก็สวยๆทุกตัวเนาะได้
ครับดูเลยดีกว่าเนาะ อเมริกันบราหมันแดงครับ
ลุงก็ชอบวัวเนื้อวัวเนื้อเป็นวัวเนื้อ
อ๋ออันนี้พันธุ์แองกัสครับลุง
โอ้อันเนี้ยเนี่ยลุงก็ชอบไอเนี่ย ชาโลเล่อะลุงชอบชาโลเล่อะ
อ๋อครับ ครับลุงเยี่ยมเอาพันธุ์โชโลเล่เดี๋ยวผมผสมเทียมให้เลยครับลุงเยี่ยมไปเตรียมน้ำอุ่นให้ผมแล้วกันครับ
ครับครับ อ้าวติด เราได้รู้วัวสวยๆแล้ว ครับผมขอขอบคุณเจ้าที่ผสมเทียมกองสนับสนุนและขยายพันธุ์สัตว์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบริการผสมเทียมให้ ฟรีทำให้ได้ลูกโคมีคุณภาพขายได้ราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาดครับ ขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามากครับ
พ่อวัวเฟียวแล้วโทรตามหมอให้หน่อย
อ้าวแล้วจะเอาหมอที่ไหนล่ะ
หมอหน่วย
หมอชื่ออะไร
หมอหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่มาผสมบ้านนู้นน่ะ
เดี๋ยวเอาตัวให้